วันสำคัญขององค์พระพิฆเนศ วันวินายกาจตุรถี เดือนนี้ตรงกับวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สาวกแห่งองค์พระพิฆเนศย่อมไม่พลาดที่จะทำบูชา เพราะถือเป็นการแสดงถึงความเคารพและความศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศค่ะ ชาวฮินดูเชื่อว่าพระองค์จะอยู่ใกล้สาวกมากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณ และพระองค์จะทรงพอพระทัยและประทานพรแด่ผู้ที่ทำการบูชาพระพิฆเนศ ร้าน Deva Ladoo จัดชุดไหว้แห่งวันวินายกานี้ ด้วยของบูชาที่พระองค์ทรงโปรดปราน ด้วยขนมลาดูมะพร้าวนมสดสี่รสชาติ สี่สี สิบสอง ลูกค่ะ มะพร้าวนมสดสีขาว สาม ลูก มะพร้าวนมสดใบเตยหอม สาม ลูก มะพร้าวนมสดสตรอเบอรี่ สาม ลูก มะพร้าวนมสดช็อกโก้เข้มข้นอีก สาม ลูก พร้อมปัญจเมวา หนึ่ง กระปุก ถวายเพื่อความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต ธัญพืช เก้า ชนิด หนึ่ง กระปุก ถวายเพื่อความเจริญงอกงาม ข้าวอักชตะ เก้า สี หนึ่ง กระปุก ถวายเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต เทียนสีส้ม หนึ่ง ถ้วย ถวายแสงสว่างเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเรา กำยาน หนึ่ง แท่ง ถวายควันหอมเพื่อทำการชำระล้างจิตวิญญาณในขณะบูชาให้บริสุทธิ์ กระบูนห้าก้อน เพื่อทำพิธีถวายอารตีไฟ ถวายไฟเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเรา ธูปใบหวยหนึ่งแท่ง เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคค่ะ ครบเซตพร้อมไหว้ ถวายบูชาพระพิฆเนศในวันสำคัญ ทั้งหมดนี้เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีจ่ายเพิ่มแน่นอนค่ะ จากราคาปกติ ห้าร้อยหกสิบสอง บาท สั่งเลยมีจำนวนจำกัดนะคะ หนูนา Deva Ladoo รับประกันความคุ้มความอร่อยจ้า ร้าน Deva Ladoo สายมูต้องมา ขอให้ทุกท่านบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างมีความสุข กันปฏิปะป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ